ให้หกสองมันไม่มาให้หกเจ็ดสองมันไม่มากับสองศูนย์สี่มันไม่มางวดนี้ฟัง พิมพ์หกสองมาให้อาจารย์หน่อยพิมพ์หกสองหกเจ็ดสองสองศูนย์สี่มาให้อาจารย์หน่อย เราอย่าลืมงวดนี้อย่าลืมหกสองอ่ะพิมพ์หกสองกับสองศูนย์สี่มาให้อาจารย์หน่อย ซื้อตัวนี้ถ้ามันอั้นซื้อตัวที่อาจารย์จะให้ไม่ได้ กันเลขย้อนเพราะงวดก่อนมันไม่ยอมเข้า เราเล่นเลยหกสองแล้วก็สองศูนย์สี่เพราะงวดก่อนอาจารย์ฟันหกสองเน้นๆมันไม่มา กลัวมันตามมางวดนี้เพราะหวยอาจารย์ชอบตามตูดฉะนั้นเขียนหกสองมาให้หน่อยครับหกสองแล้วก็หกเจ็ดสองแล้วก็สองศูนย์สี่อ่ะ ตามได้เลยถ้าไม่มีตัวตามตามตัวนี้ผมมั่นใจว่าหกสองอาจจะมาออกงวดนี้ เพราะงวดก่อนมันไม่มาอืมผมพูดแค่นั้น นะ อ่ะแคปออมสินชุดชุดเต็มให้ผมก่อนอันนี้ชุดเต็มออมสินนะชุดฟันให้ไปแล้วนะอ่ะเอาชุดเต็มไปก่อน นะเดี๋ยวจะไปจุดธูปแล้วครับมันดึกแล้วสี่ทุ่มสิบสองแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยอาจารย์ก็แน่นหน้าอกนะ ฝันว่าอาจารย์บอกฝากซื้อหวยหกสองกับสองเจ็ด วันนี้ตั้งใจดูจนจบบอกให้ซื้อหกสอง คนด้วยนะครับขอให้มาจริงนะครับอย่าลืมนะไหวไหมอ้อไหวไหมไหวครับไหว นะครับหกสองผมว่าหกสองมาป่ะ เออ พี่อ้อพี่อ้อผมทำรัฐบาลลงแล้ว เนี่ย ผมฟันหกสองนำเลย หกสองกับสองศูนย์สี่สวัสดีอาจารย์ทองคำนะครับ ออมสินแคปแล้วนะ อย่าลืมหกสองกับสองศูนย์สี่เพราะว่าเลขเลขวันนี้ไปชนเลขดังแล้วผมทำสูตรหายด้วยผมไม่คิดใหม่เลย ผมถูๆเอาเลย อืม ถ้าจะถูกมันก็ถูกแหละเดี๋ยวรอดูธูปปู่ดีกว่าเดี๋ยวให้ธูปปู่ตัดสินผมเลย อืมแต่ว่าผมจะซื้อหกสองเพราะว่าสามแปดตัวที่ผมจะซื้อซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ข่อยกับมาซื้อข่อยก็ซื้อสองศูนย์สี่หกเจ็ดสองกับหกสองข่อยซื้อเลขย้อนข่อยก็ได้ แต่ออมสินนี่แม่นมากนะครับฝากเลยอย่าลืมออมสินออมสินก็เหมือนรัฐบาลน่ะแค่มันออกช่วงบ่ายสองอืม จ่ายครึ่งกะให้มันจ่ายไปเลยหกสองจ่ายเต็มซื้อหกสองอาจารย์เหนื่อยใจแน่ๆ จุดธูปแตกสามตัวถ้าธูปแตกเนี่ยจะดีใจเลยครับแต่ว่าคนเอาไป เราก็รู้อยู่แก่ใจแหละว่าใครเอา เขาก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าเขาเอาไป อ่ะเดี๋ยวรอรัฐบาลชุดเต็มแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปจุดธูปเลยครับแป๊บหนึ่งนะแอดมินกำลังทำให้ครับ สีมงคล พี่ใส่สีดำก็ได้ สีดำสีแสดผมใช้แค่สองสีผมไม่ผมไม่สนสีอื่นขอบคุณอาจารย์ทองคำครับสร้อยผมเสียอาจารย์เลย ใครบูชาจี้ปู่เวทแล้วได้เข้าห้อง วี พี พิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนทักเยอะไหมแต่ว่าไลน์ก็เด้งดีอยู่นะครับสี่เก้าเก้าได้เข้าห้อง วี พี ด้วยนะนะครับสี่เก้าเก้านะ สี่เก้าเก้าได้เข้าห้อง วี พี ด้วยนะครับเนาะ แถมธูปให้สองแท่งนะครับในได้เข้าห้อง วี พี ในห้องมีทุกหวยนะได้หวยก่อนเวลาด้วยโอเคนะครับพิมพ์คำว่าสนใจหรือพิมพ์คำว่าท้าวเวทมาก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าสนใจหรือท้าวเวทมาก็ได้นะครับ พิมพ์สนใจเพจมันจะเด้งแชทไปหาเลยพี่ก็โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะ อ่ะรัฐบาลไทยชุดเต็มแคปเลยครับชุดฟันแคปแล้วเนาะ เมื่อวานกลับจากตำหนักปู่ถูกเล่าค่ะจุดธูปที่ตำหนักโอ้เมื่อวานพี่มากี่คนครับ พี่ดาวเรือง ผมไม่ได้ไปทองผมหายผมก็เลยอ่านกี่ขั้นบ่มีอ่านกระจิตกระใจเลยขอโทษหลายๆครับ สร้อยแขนเปิดบูชา <laughs> ใจเย็นครับเดี๋ยวให้บูชาแน่นอนสร้อยแขน นะครับ ราคาบูชาสร้อยแขนก็อยู่ประมาณห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้าประมาณนี้ไม่ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่า ก็ทำมาราคาสูงมากเลยรีบรับเลย บูชาราคาสวยมากที่ปูเวศสี่เก้าเก้านะครับโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลย อ.น๊อตตี้อายุยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าครับมันเป็นของเราเดี๋ยวก็คืน ขอให้เขาคิดได้นะครับฟาดก็สามตัวเลยสาธุครับใครอยากบูชาท้าวเวสก็พิมพ์คำว่าท้าวเวสพิมพ์คำว่าสนใจใครอยากอุดหนุนน้ำปลาร้าก็พิมพ์ว่าปลาร้าอืม กลับบ้านจะไปหาอาจารย์อยู่มาเลยครับ พรุ่งนี้อาจารย์ พรุ่งนี้อาจารย์จะอยู่สำนักอยู่นะมาได้เลยครับช่วงนี้ทองแพงด้วยค่ะแมนครับมันลักไปขายแหละ เงินไหล ปื้อขากจัวขากคน เขาได้ไปเขาก็ไม่ไปสู่หรอกเดี๋ยวเขาก็ร้อนรนในตัวเขา แมนครับมันร้อนรนตอนนี้มันก็ร้อนรนอยู่ผมจับตาดูอยู่ มันต้องเชือดค่ะจะได้ดัดสันดานก็คงต้องเชือดแหละครับอาจารย์หน้าขาวมากค่ะขอบคุณนะครับ จุดธูปที่มากับองค์ปู่ได้หกสองศูนย์นะ ตรงเลขอาจารย์เลย สี่คนกับบูชาท้าวเวสค่ะได้น้ำปลาร้ากลับมาด้วยโอ้ขอบคุณมากนะครับเสียดายไม่ได้เจอเลยพี่อยู่ที่ไหนพี่จะมาอีกอยู่ใช่ไหม อ๋อบสบายปังตลอดและภาพนำพิมพ์ก็ว่าสนใจได้เลยนะครับใครจะบูชาอ๋ออย่ากังวลเลยค่ะถือว่าฟาดคอไปคนเขาไปเขารับเคราะห์แทนแล้วค่ะขอให้มันได้รับเคราะห์แทนครับถ้ามันฉลาดมันเอามาวางคืนก็ได้ตรงไหนก็ได้นะ ปิดหมดแล้วค่ะ เลขอืม ผมทำก่อนที่เขาจะปล่อยออกมาอันอีกนะครับจริงใครที่ดูไลฟ์สดผม อ่างั้นเราก็เล่นหกสองเลยเนี่ยเนี่ยตัวไม่อั้นผมเขียนให้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เมืองเกิงเลยเนี่ย เนี่ยหกสองผมแถมไม่ให้อยู่เนี่ยเนี่ยซื้อตัวนี้ก็ได้ตัว ร้อนขาอาจารย์คนไม่ดีเนาะ มีคนทักไลน์ผมมาเยอะเลย หลายคนถามอาจารย์ จุดธูปได้เจ็ดสองหนึ่งจากน้องกรุงศรีค่ะอ๋อ
หกสองสามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลขสามตรงสูตรพร้อมบัดนี้เอาหกสองไปใส่หกสองสามเก้าสองสามเด้อ ผู้ใดซื้อหกสองสามก็ซื้อหกสองแปดหรือว่าเก้าสองสามไว้นำเด้อ แคปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนะทุกคน ถ่ายยังไงล่ะ เอาเปิดแฟลชเอาเครื่องนี้เปิดแฟลชหน่อยครับผมขออนุญาตถ่ายรูปเด้อครับ ถ่ายไปให้แอดมินลงเลขในห้องก่อนแคปเจอ อ่าเนี่ยโอเค แคปหรือยังแคปหรือยัง แคปได้เลยนะครับ หกสองสามนะแคปได้เลยครับแคปได้เลย ธูปปู่ขอบคุณค่ะธูปปู่ขอบคุณครับสาธุครับโอเคเนาะ